ในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและทุ่งนามีพ่อค้าขายของเร่คนหนึ่งชื่อว่า สมชาย สมชายเป็นพ่อค้าที่เดินทางไปขายของตามตลาดนัดต่างๆทุกวันเขาใช้ชีวิตอย่างสมถะขายของเล็กๆน้อยๆเช่นผักผลไม้และของใช้ง่ายๆเมื่อพระอาทิตย์ตกดินสมชายจะหาที่พักผ่อนในวัดที่ใกล้ที่สุดซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นที่ปลอดภัยและสงบเงียบ คืนหนึ่งสมชายเดินทางมายังวัดเก่าแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในป่าลึก วัดนี้มีชื่อว่า วัดป่าบุญญานาค ซึ่งมีชื่อเสียงว่ามีความขลังและเงียบสงบเป็นพิเศษ สมชายตั้งร้านขายของในตลาดนัดใกล้วัดนั้นขายของจนดึกดื่นก่อนจะเก็บข้าวของแล้วมุ่งหน้าไปยังศาลาการประเรียนของวัดเพื่อหาที่พักผ่อน เมื่อสมชายมาถึงศาลาการประเรียนเขาก็เตรียมที่นอนของตนเองและเริ่มหลับ แต่ในคืนนั้นท่ามกลางความเงียบสงัดของวัดเขากลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆที่ไม่รู้ว่ามาจากที่ใด สมชาย สมชาย เสียงนั้นฟังดูเก่าแก่และมีอำนาจ สมชายลืมตาตื่นและพยายามมองหาต้นเสียง ในความมืดเขาเห็นเงาของชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเตียง เงานั้นดูชราและน่าสะพรึงกลัวชายแก่คนนั้นสวมชุดขาวและมีใบหน้าที่ดูเศร้าสร้อย ท่านเป็นใคร สมชายถามด้วยเสียงสั่นๆข้าคือพระยาชัยนาคผู้อารักษ์วัดนี้ข้ามีเรื่องจะขอร้องเจ้า ชายแก่ตอบ สมชายรู้สึกขนลุกซู่แต่เขาก็รู้สึกถึงความน่าสงสารในดวงตาของชายแก่ เรื่องอะไรหรือครับ ชายแก่เล่าถึงเรื่องราวของตนเองว่า เขาเคยเป็นพระยาที่ปกครองหมู่บ้านนี้มาก่อนแต่หลังจากที่เขาเสียชีวิตวิญญาณของเขากลับไม่ได้ไปไหนยังคงเฝ้าดูแลวัดและหมู่บ้านนี้เสมาอามา แต่เขาไม่สามารถทำให้ชาวบ้านเห็นหรือช่วยเหลือได้ ข้าต้องการให้เจ้าช่วยบอกกับเจ้าอาวาสเรื่องสมบัติล้ำค่าที่ข้าฝังไว้ใต้ต้นโพใหญ่หลังวัด สมบัตินี้สามารถช่วยพัฒนาหมู่บ้านให้รุ่งเรืองและช่วยชาวบ้านได้มากมายสมชายรับปากว่าจะช่วยในสิ่งที่ชายแก่ขอร้อง เช้าวันรุ่งขึ้นเขาไปพบเจ้าอาวาสและเล่าเรื่องราวที่เขาเจอเมื่อคืน เจ้าอาวาสเชื่อในคำพูดของสมชายและเรียกชาวบ้านมาช่วยกันขุดใต้ต้นโพ เมื่อพวกเขาขุดลงไปพวกเขาพบหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยทองคำและอัญมณี เจ้าอาวาสและชาวบ้านตัดสินใจใช้สมบัตินี้เพื่อบูรณะวัดและพัฒนาหมู่บ้าน สมชายกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน และทุกคนต่างขอบคุณในความกล้าหาญและความกรุณาของเขา ในคืนสุดท้ายที่สมชายพักในวัดเขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ขอบใจเจ้ามากสมชายข้าไปสู่สุคติได้แล้ว สมชายรู้สึกโล่งใจและมีความสุขที่เขาได้ช่วยวิญญาณชายแก่และชาวบ้าน จากนั้นเขาก็ออกเดินทางต่อไปยังตลาดนัดถัดไป โดยมีความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือนของวัดป่าบุญญานาคและชายแก่ที่เฝ้าดูแลวัดนั้นเสมอไป
หลังจากเหตุการณ์ที่วัดป่าบุญญานาค สมชายกลายเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวบ้านว่ามีความสามารถพิเศษในการสื่อสารกับวิญญาณ เขาเดินทางไปขายของตามตลาดนัดต่างๆและยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสมถะเสมะอามา วันหนึ่งสมชายเดินทางมายังหมู่บ้านใหม่ที่ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำใหญ่ หมู่บ้านนี้มีวัดเก่าแก่ที่ชื่อว่า วัดสันติสุขซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำสมชายตัดสินใจที่จะพักที่วัดนี้ในคืนนั้น เขาตั้งร้านขายของในตลาดนัดใกล้วัดและขายของจนดึกเช่นเคย เมื่อถึงเวลากลางคืนสมชายเก็บข้าวของและมุ่งหน้าไปยังวัด เขาเลือกที่พักในศาลาการประเรียนที่เงียบสงบอีกครั้ง ในคืนนั้นขณะที่สมชายกำลังหลับเขาได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆและเสียงวิ่งเล่นอยู่รอบๆศาลาการประเรียน สมชายลืมตาตื่นและเห็นเงาของเด็กๆวิ่งผ่านไปมาในความมืดเขารู้สึกประหลาดใจและสงสัยว่าทำไมเด็กๆถึงมาเล่นที่วัดในยามดึกดื่นเช่นนี้ เขาจึงลุกขึ้นเดินไปตามเสียง เมื่อเดินออกมานอกศาลาการประเรียน สมชายเห็นเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ลานวัดเด็กชายสวมชุดนักเรียนเก่าๆและมีใบหน้าที่เศร้าสร้อยสมชายเข้าไปใกล้และถามว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ในเวลานี้ เด็กชายหันมามองสมชายและพูดด้วยเสียงแผ่วเบา พี่ช่วยหนูได้ไหมหนูหาทางกลับบ้านไม่เจอ สมชายรู้สึกถึงความเศร้าในดวงตาของเด็กชาย เขาจึงถามว่าบ้านของน้องอยู่ที่ไหนล่ะ เด็กชายไม่ตอบแต่ชี้ไปที่แม่น้ำสมชายเดินตามเด็กชายไปจนถึงริมแม่น้ำ และทันใดนั้นเขาเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆเธอสวมชุดขาวและมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า หนูคือลูกของดิฉันค่ะ ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยเสียงแผ่ว เขาจมน้ำตายที่นี่เมื่อหลายปีมาแล้ว และวิญญาณของเขายังไม่สามารถไปสู่สุคติได้ สมชายรู้สึกขนลุกแต่ก็เข้าใจว่าทำไมเด็กชายถึงยังอยู่ที่นี่ แล้วดิฉันจะช่วยเขาได้อย่างไร เขาถาม ผู้หญิงคนนั้นตอบว่า ขอให้พี่ช่วยนำวิญญาณของเขาไปที่วัด และทำบุญให้เขาเขาจะได้ไปสู่สุคติ สมชายรับปากว่าจะช่วยเขาพาเด็กชายกลับไปที่วัดและขอความช่วยเหลือจากเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสทำพิธีสวดมนต์และทำบุญให้กับวิญญาณของเด็กชาย วันนั้นทั้งวัดเต็มไปด้วยแสงสว่างและความสงบสุข หลังจากพิธีเสร็จสิ้นเด็กชายหันมายิ้มให้สมชายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะหายไปในแสงสว่าง สมชายรู้สึกโล่งใจและมีความสุขที่ได้ช่วยเด็กชายและแม่ของเขา จากนั้นสมชายก็ออกเดินทางต่อไปยังตลาดนัดถัดไป โดยมีความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือนของวัดสันติสุขและเด็กชายที่เขาช่วยเหลือเสมอไป หลังจากเหตุการณ์ที่วัดสันติสุข สมชายก็ยังคงเดินทางไปขายของตามตลาดนัดต่างๆทั่วประเทศชื่อเสียงของเขาในฐานะคนที่สามารถสื่อสารและช่วยเหลือวิญญาณได้แพร่หลายออกไป ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านต่างๆมักจะเชิญเขามาพักในวัดเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณ คืนหนึ่งสมชายเดินทางมายังหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในป่าลึกหมู่บ้านนี้มีชื่อว่าบ้านหนองหลวงหมู่บ้านนี้มีวัดเก่าแก่อยู่กลางป่าชื่อว่าวัดหนองหลวงสมชายตั้งร้านขายของในตลาดนัดใกล้วัดและขายของจนดึกดื่นเช่นเคย เมื่อสมชายเก็บข้าวของและมุ่งหน้าไปยังวัดเขารู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ผิดปกติหมู่บ้านนี้ดูเงียบสงัดเกินไปในยามค่ำคืนและชาวบ้านต่างก็ปิดประตูบ้านอย่างแน่นหนาเขารู้สึกถึงความไม่สบายใจในใจ เมื่อสมชายเข้ามาพักในศาลาการประเรียนเขาก็เตรียมที่นอนของตนเองและพยายามจะหลับแต่ในคืนนั้นท่ามกลางความเงียบสงัดเขากลับได้ยินเสียงกระพือปีกและเสียงหัวเราะแหลมลมที่ไม่รู้ว่ามาจากที่ใด สมชายลืมตาตื่นและเห็นแสงสว่างแปลกๆลอยอยู่รอบๆวัดเขาเดินออกไปดูและทันใดนั้นเขาเห็นเงาร่างของหญิงสาวที่ลอยอยู่ในอากาศหญิงสาวคนนั้นมีหัวที่ลอยอยู่แยกจากร่างกายพร้อมกับไส้ที่ห้อยย้อยอยู่สมชายรู้ทันทีว่านั่นคือกระสือ กระสือหันมามองสมชายด้วยตาที่แดงฉานและเต็มไปด้วยความโกรธเจ้ามาทำอะไรที่นี่ กระสือถามเสียงแหลมสมชายรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็ไม่ยอมแพ้ข้ามาพักที่วัดนี้และข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายใคร กระสือหัวเราะเยาะและพุ่งเข้าหาสมชาย สมชายรีบหาทางป้องกันตัวเขาจับไม้กวาดที่อยู่ใกล้มือและพยายามตีไปที่กระสือ แต่กระสือก็หลบได้อย่างง่ายดาย กระสือพุ่งเข้าโจมตีสมชายหลายครั้งแต่เขาก็สามารถหลบได้อย่างฉิวเฉียด สมชายพยายามหาทางหยุดกระสือเขาจำได้ว่าแสงสว่างสามารถทำให้กระสืออ่อนแอได้ เขารีบวิ่งไปจุดตะเกียงในศาลาการประเรียนและพยายามนำแสงสว่างมาล่อให้กระสือเข้าใกล้ เมื่อกระสือพุ่งเข้ามาสมชายใช้ตะเกียงที่มีแสงสว่างแรงจ่อไปที่กระสือ กระสือร้องเสียงดังและเริ่มอ่อนแอลง แต่กระสือก็ยังไม่ยอมแพ้พยายามโจมตีสมชายอย่างไม่ลดละ ในขณะที่กระสืออ่อนแรงสมชายจำได้ว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดนี้ เขาตัดสินใจพากระสือไปที่บ่อน้ำ เขาวิ่งออกไปที่บ่อน้ำและนำแสงสว่างจากตะเกียงนำทาง กระสือตามสมชายไปด้วยความโกรธ เมื่อสมชายถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เขาทำการสวดมนต์และขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ กระสือพุ่งเข้ามาใกล้สมชายอีกครั้งแต่ครั้งนี้แสงสว่างจากตะเกียงและพลังของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทำให้กระสือไม่สามารถทนได้อีกต่อไป กระสือกรีดร้องเสียงดังและเริ่มละลายไปในแสงสว่าง สุดท้ายกระสือก็หายไปในความมืด เหลือเพียงความเงียบสงบของคืนที่เงียบสงัด สมชายรู้สึกโล่งใจและเหนื่อยล้า เขาขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเหลือและกลับไปพักผ่อนในศาลาการประเรียนเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านรู้ข่าวเรื่องการต่อสู้กับกระสือ และพวกเขาต่างขอบคุณสมชายที่ช่วยปกป้องหมู่บ้านจากภัยอันตราย สมชายออกเดินทางต่อไปยังตลาดนัดถัดไป โดยมีความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือนขององค์การต่อสู้กับกระสือที่บ้านหนองหลวง และสัญญาว่าจะยังคงช่วยเหลือผู้คนและวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือเสมอไป หลังจากเหตุการณ์ที่บ้านหนองหลวง สมชายเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านต่างๆ โดยมีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่สามารถช่วยเหลือวิญญาณและปกป้องผู้คนจากภัยอันตราย เมื่อเขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า บ้านสวนเขียว หมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยสวนผลไม้และแปลงผัก ชาวบ้านที่นี่เป็นมิตรและยินดีต้อนรับสมชายอย่างอบอุ่น ในหมู่บ้านนี้มีวัดที่เก่าแก่ชื่อว่า วัดสวนเขียว ตั้งอยู่บนเนินเขาใกล้กับหมู่บ้าน สมชายตัดสินใจที่จะพักที่วัดนี้ในคืนต่อไป เขาตั้งร้านขายของในตลาดนัดและขายของจนถึงเย็น หลังจากนั้นเขาก็เก็บข้าวของและเดินขึ้นไปยังวัด เมื่อมาถึงวัดสวนเขียวสมชายรู้สึกถึงบรรยากาศที่สงบเงียบ วัดนี้มีความงดงามด้วยต้นไม้ร่มรื่นและทิวทัศน์ที่สวยงาม สมชายเตรียมที่นอนในศาลาการประเรียนและพยายามพักผ่อน ในคืนนั้นขณะที่สมชายกำลังจะหลับเขาได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิง เสียงนั้นดังมาจากทางป่าที่อยู่ข้างๆวัดสมชายรู้สึกแปลกใจและตัดสินใจออกไปดู เมื่อเขาเดินเข้ามาในป่าสมชายเห็นเงาร่างของหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอสวมชุดไทยโบราณและมีใบหน้าที่เศร้าสร้อย สมชายเข้ามาใกล้และถามว่าคุณเป็นใครทำไมถึงมาร้องไห้ที่นี่ หญิงสาวหันมามองสมชายด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา ฉันชื่อมณีฉันถูกฆ่าโดยสามีที่หึงหวงและถูกฝังไว้ที่นี่ วิญญาณของฉันไม่สามารถไปสู่สุคติได้ ฉันต้องการให้คุณช่วยนำร่างของฉันไปบำเพ็ญกุศลที่วัด สมชายรู้สึกสงสารและรับปากที่จะช่วยเหลือ เขากลับไปที่วัดและขอความช่วยเหลือจากเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสและชาวบ้านมาช่วยกันขุดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตามที่หญิงสาวบอก เมื่อพวกเขาขุดลงไปพวกเขาพบร่างของหญิงสาวที่ถูกฝังอยู่ ชาวบ้านนำร่างของหญิงสาวไปบำเพ็ญกุศลที่วัด เจ้าอาวาสทำพิธีสวดมนต์และทำบุญให้กับวิญญาณของมณี ในวันนั้นทั้งวัดเต็มไปด้วยความสงบสุขและแสงสว่าง หลังจากพิธีเสร็จสิ้นสมชายเห็นเงาร่างของมณีปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอยิ้มและมีใบหน้าที่สงบสุข ขอบคุณคุณมากสมชายตอนนี้ฉันสามารถไปสู่สุคติได้แล้ว มณีกล่าวก่อนที่จะหายไปในแสงสว่าง สมชายรู้สึกโล่งใจและมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือวิญญาณอีกครั้ง เขาขอบคุณเจ้าอาวาสและชาวบ้านสำหรับความช่วยเหลือและความกรุณา วันรุ่งขึ้นสมชายออกเดินทางต่อไปยังตลาดนัดถัดไป โดยมีความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือนขององค์การช่วยเหลือวิญญาณของมณีที่วัดสวนเขียว เขาสัญญากับตัวเองว่าจะยังคงเดินทางต่อไปเพื่อช่วยเหลือผู้คนและวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือเสมอไป หลังจากการช่วยเหลือวิญญาณของมณีที่วัดสวนเขียว สมชายยังคงเดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆขายของและช่วยเหลือผู้คนกับวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเขาเดินทางมายังหมู่บ้านที่มีชื่อว่าบ้านดงลึก หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่กลางป่าใหญ่และมีความลึกลับมากว่าที่อื่นๆที่เขาเคยไป หมู่บ้านนี้มีวัดที่ชื่อว่า วัดดงลึก ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงว่ามีความขลัง สมชายตั้งร้านขายของในตลาดนัดของหมู่บ้านและขายของจนดึกเช่นเคย ในคืนนั้นขณะที่สมชายกำลังจะเก็บข้าวของ เขาได้ยินเสียงเล่าลือจากชาวบ้านเกี่ยวกับวิญญาณที่เฮี้ยนมากในป่าใกล้วัด สมชายรู้สึกถึงความท้าทายและตัดสินใจที่จะสำรวจป่าในคืนนั้น เขาเก็บข้าวของและเดินทางไปยังวัดดงลึกเพื่อพักผ่อน แต่หลังจากที่เขาเตรียมที่นอนและกำลังจะหลับ เขาได้ยินเสียงร้องครวญครางของผู้ชาย ดังมาจากป่าลึก สมชายตัดสินใจออกไปดูเขาเดินตามเสียงร้องเข้าไปในป่า เมื่อมาถึงที่ที่เสียงดังขึ้นเขาเห็นเงาร่างของชายชราในชุดขาดขาดยืนอยู่ที่กลางป่าชายชรามีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์และความเจ็บปวด ท่านเป็นใคร สมชายถามด้วยความสงสัย ข้าคือผู้ถูกสาปให้ต้องเฝ้าป่านี้ ข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า ชายชราตอบด้วยเสียงแผ่ว สมชายรู้สึกถึงความรันทดในดวงตาของชายชรา เขาถามว่าข้าจะช่วยท่านได้อย่างไร ชายชราเล่าเรื่องราวของตนเองว่า เขาเคยเป็นพรานล่าสัตว์ที่เห็นแก่ตัวและฆ่าสัตว์อย่างโหดเหี้ยม จนกระทั่งวันหนึ่งเขาถูกสาปให้กลายเป็นวิญญาณที่ต้องเฝ้าป่านี้ และไม่สามารถไปสู่สุคติได้ ข้าต้องการให้เจ้าช่วยบอกกับพระเจ้าอาวาสของวัดดงลึก ให้ทำพิธีสวดมนต์และทำบุญให้ข้า ข้าจึงจะสามารถหลุดพ้นจากคำสาปนี้ ชายชรากล่าวด้วยความหวัง สมชายรับปากที่จะช่วยเขากลับไปที่วัดและขอพบเจ้าอาวาส เมื่อเขาเล่าเรื่องราวให้เจ้าอาวาสฟัง เจ้าอาวาสรู้สึกเห็นใจและตัดสินใจที่จะทำพิธีสวดมนต์และทำบุญให้วิญญาณของชายชรา ในวันรุ่งขึ้นเจ้าอาวาสและชาวบ้านมาช่วยกันทำพิธีสวดมนต์และทำบุญที่วัดดงลึก สมชายเข้าร่วมพิธีและภาวนาให้วิญญาณของชายชราไปสู่สุคติ เมื่อพิธีเสร็จสิ้นสมชายรู้สึกถึงความสงบสุขที่แผ่ซ่านไปทั่ววัด แต่หลังจากพิธีนี้สมชายเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เขาเริ่มมองเห็นความหมายขององค์การช่วยเหลือผู้อื่นและการใช้ชีวิตในทางธรรม ความสงบสุขและความสันติในจิตใจเริ่มเข้ามาแทนที่ความต้องการทางวัตถุ วันหนึ่งสมชายตัดสินใจที่จะกลับไปที่วัดดงลึกและพบกับเจ้าอาวาสอีกครั้ง เขาเล่าให้เจ้าอาวาสฟังถึงความรู้สึกและความตั้งใจของเขา ข้าอยากจะอุทิศชีวิตที่เหลือเพื่อการช่วยเหลือผู้อื่นและปฏิบัติธรรม ข้าต้องการบวชเป็นพระ เจ้าอาวาสรับฟังด้วยความยินดีและเห็นถึงความมุ่งมั่นของสมชาย ท่านจึงตัดสินใจบวชให้สมชายในวันนั้นเอง สมชายได้รับการบวชและกลายเป็นพระภิกษุในวัดดงลึก จากนั้นเขาใช้ชีวิตในการปฏิบัติธรรมและช่วยเหลือชาวบ้าน รวมถึงวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ เขากลายเป็นพระที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความเมตตาและความกรุณา และได้รับการยกย่องจากชาวบ้านในหมู่บ้านต่างๆ ชีวิตของสมชายเปลี่ยนไปอย่างมาก แต่เขาก็รู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงในจิตใจ การออกบวชทำให้เขาได้พบกับความสงบสุขและความหมายขององค์การมีชีวิตอยู่ เขาสัญญากับตัวเองว่าจะยังคงช่วยเหลือผู้คนและวิญญาณต่อไปในฐานะพระภิกษุ จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต